อู้
อุ้ยมาแล้วเห็นไหมครับนี่ครับมันมันมันที่เข่าคูแบบนี้เลย
ป้าทำไมตัวใหญ่แท้
มันห้องทั้งคู่ อึ้งจังเลยมันตัวนี้แต่พี่น้องโอ้โห ไข่ปวดครับสองคูเลยพี่น้อง โอ้โหครับ เออสามคูด้วยครับตรงนี้โอ้โห สุดยอดสุดยอด เห็นไหมครับ คูครับ เปิดตัวดีไหม อีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะแม่น้องน็อตค่ะ
มื้อนี้ฝนตกฟ้าห้องคือเก่าครับพาพี่น้องมาจับอึ่งคือเก่าเนาะ เมื่อคืนนี้กับมานเติบมื้อนี้มาต่อเลยก็เดินทางมานํกันอยู่สี่ห้าคนครับนี่เจ๊แต่บ้าวเพชร
ค่ะ
บ้าวบอยได้ยินเสียงอึ่งห้องไปแล้วครับเขาบวกแล้วครับคุณ น่าร่องหัวหน้าที่เมาอยู่ไกลพูนคุณ
เชฟกระทะห้างสวัสดีครับ คือบอลูกพี่
อันนี้ก็ลอก
โอเค วันนี้เรามาหมายไหนบ่าว
อำเภอเทพสถิตบ้านเมียงล่ะบ้านวัดยางเจ้าแฝก
อำเภอเทพสถิตนี่แหละพี่น้องหมายยังไม่ชัดเจนเด้อจ้ะเดี๋ยวตอนเช้าจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึง นี่เสียงมันร้องในป่านี่แหละ บ่าวบอยนำไปแล้ว ไปรุ่นไปตามน้ำกันพี่น้อง
ขามไปรุ่นเป็นซาเลย ที่เป็นนี่อย่างเดียวทั้งนั้นต้องขามไปบน
อู
มัน้นางห้องอยู่กับฟองน้ำ เข้าครับ
ร้องในป่า น่ะฟังเสียงพี่น้อง ลองในน้ำนะ ปวด
ตักเลยตัวเดียว
นู่นเดไกลๆนั่นเด
ฮะ
นู่นน่ะ นู่นเดสองตัวน่ะ
ไหน ได้บ่มีไหม เนี่ย ไม่ได้ใส่ไหม เมียของครับ เขาก็ยังขี่รถหาน้องอึ่งไปเรื่อยๆอยู่เนาะยังว่าท่านนี่พ่อน้องถึกใจเนี่ยคุณนะครับ มับ ไข่เต็มท้อง คุณครับ ยังจับน้ำทางเลย อันนี้ตัวผู้ มีอีกบ่มีอีกบ่ แม่ไข่ บับ ไข่ไหมแหน่นเปี้ยเลย บับ
ตัวผู้
หากินหลอดทางเหรอ
เออไปเดิน
ยางหารถท่านขวาอยู่หนองหลงโขก
<laughs>
โอ้ยจอดรถไว้น้ำเสียงวิ่งไป
หลงทิศเลยนี่
โอ้ยางหารถป่ะเนี่ย ทีมงานก็แตกกันเบิดแล้วครับ
เอ้า
มันลึกโพด
เอ้าเข้าแถวเลยนี่ไปไหนกันเนาะนี่ เออ
ห้องถึงโขก ห้องขาตัวแม่ได้ครูปั๊บกระโดดบ้าบลงน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขังไว้ขังไว้ครับ
ข้างลาย
ได้ล่ะ
เอานี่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 
ได้ล่ะ
นี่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  จะอี
แม่ใครกำลังน้ำเสียงยิงครับเสียงยิงห่วงทั้งหน้าผมเบิ่งจะไปหอดวะ หกนี่หุบเขา
เอ้าเขาคู่ เขาคู่ไว้เถอะ
เขาคูอยู่ทั้งโคก อืม ถูก มับ แม่ไข่ครับ ป๊าดตัวใหญ่เตี่ยตัวปู ยอด
เงียบ
มันไม่บอก อึ้งห้องทั้งโคก มาพ่อบวกแล้วพี่น้องอยู่กลางหุบเขาเลย มันห้องอยู่ฟังเนาะพีก
อุ้ยมันกำลังขึ้นเลยเด้เนาะมักฟังมักฟัง
มันห้องถึงฟังกันตัวแม่มาหามันมันติดติดคูหมักฟังเลยพี่น้อง หุยหุย
อู้
อุ้ยมาแล้วเห็นไหมครับนี่ครับมันมันมันติดเข่าคูแบบนี้เลย
ป้าทำไมตัวใหญ่แท้
มันห้องถึงโคก อืออึ้งจังเลยมาตัวใหญ่แต่พี่น้องโอ้โห ไข่ยอดครับ ว้า ว้า
ป้า
ตัวกันถึงโคก
กำลังจะขึ้นไปมักฟัง
อืม
เวลานี้ก็อึ่งหมักเท่านั้นล่ะค่ะ
มักแน่ห้องแน่ครับแต่ว่าเขาจะเน้นอึ้งอึ้งน้ำฟังมากกว่าที่จะจับเอานะเขาถนัดแบบนี้ครับ
อืม โอ้ทีละสอง
มันได้ทีละสองดีนะพี่น้อง พูดอะคู่หนึ่ง ได้ปะ โอ้ยไปแล้ว
ลุง โอ้ยลงน้ำแล้วโอ้บ่ทัน
ได้จ่อ แบบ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  เห็นไหม อืมอันนี้ตัวผู้ตัวเดียวครับนี่ เห็นว่าพี่น้องเทียนละคูเลยครับ
โอ้
ลุดลุดลุด
ยคาแต่โชว์จะโดดลงน้ำแล้ว
เก็บก็ได้ มันห้องที่เพิ่งโคกกันนี่ห้องเพิ่งโคกกันหลายนึงอ่ะ อืม อืมเป็นห้องที่แบบนี้พี่น้อง คุณเงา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 ไปเงาไป เงาไป โอ้ ตากล่องมาน้ำแบบนี้ สองครับ สองแล้ว เฮ้ยล่ะตัวหนึ่ง เฮ้ยตัวนี้โดดมานี่
หาย <laughs>
สอง
อยู่นู่นตัวอ้วนเป่งเลยนู่นข้างในนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหน
อุ้ยมุด
นี่นี่ ตัวนี้คือหมดบ่ทันดอก เฮ้ยตัวนี้
นั่น
โอ้ข้างมันไม่ใช่นะ พูดอ่ะพูดอ่ะน้องสูงพูดอ่ะ
ไปขึ้นไป
ข้างอยู่ตรงสูงอ่ะ ห้อยออกจากเบ้ากันนี้ เดี๋ยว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 ตัวนี้ก่อน โอ้นี่หอยคนเหยียบ
อุ้ยไข่แตก
นี่นี่ ฮึบเออครับ ดูนี่
อืม
จะปีนห้องฉันฟังครับ ฮึบ โอ้หลุมหลุมหลุม ว่าบ้าว่ามันซ่องเห็น ได้ นี่แม่ไข่ครับ ตัวแม่ก็กำลังโดดลงไป มับ วันนี้บ้าวว่าบ้าวเห็นหมักฟัง ว้า พี่น้องน้ำไปน้ำเออเออไม่ตำตา หกครับมันมันอยู่ในหุบเขาเนาะ เห็นไหมครับเขาคูมักแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เป็นครูครับ เปิดตัวดีไหม อีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้ตัวหนึ่ง
เห็นบ่
เห็น แล้วได้ล่ะ ฮึบ ห้อง เห็นไหมครับ ฟูครับ เขาคูอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห เบาว่ามันเห็นอยู่นี่คูหนึ่ง อืออึงมาฟังไว้แท้ครับบวกนี่บ่มีคนเขาหอดครับมันอยู่กลางหุบเขาเนาะ โอ้โหเดี๋ยวคูหนึ่งแมงนอด แมงนอดแมงนอดอยู่ทั้งล่างก็ได้
อืม
อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเอามาให้ดู เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใครเตรียมท้องอันเนี้ยเบิ่งครับบ่ได้เอาถุงมาเนาะถือสวิงมาเลยเนี่ย
แป๊บเดียว
ปล่อยตัวผู้กับปล่อยห้องเลยครับปล่อยห้องนี่ล่ะหลายอยู่ตัวผู้แต่เขาบ่ตักเนาะ
ได้คู่ละ
กำลังเกลี่ยกันขึ้นน้ำ มาเอ้านี่เดียวตัวหนึ่ง นี่เดียวตัวหนึ่ง <laughs> คุณตัวหนึ่ง มุดหรอมั้ง น่าจะมุดแล้วโอ้นี่นี่ท่านมุดท่านมุด อ๋อพี่น้องแม่แมนมาซบบวกอึ้งคักเด้อมันนี่เบา
อันเดียวอันเดียวเออ
มันอยู่แบบนี้เลยหรือ
เอ้า นั่น
นี่เด้ความไวเป็นของปีศาจ
ทันอยู่ โอ้น่ะดู
เขาลากอยู่ ตามจริงเมื่อกี้ห้องคักก็นี่อีกเด้พี่น้องวันนี้มันเห็นไฟห้องมันมันหมุดเนาะ คู่หนึ่งครับ ตัวใหญ่หรือตัวเมีย นี่ครับ เบิ้งเบิ้งพี่น้อง แบบใกล้ๆกันเลยอ่ะ หมันเตี่ย ยอด
เป็นฝูงเลยครับ
เบิ้งที่เปิดยังให้ดู
เป็นเมียผู้ใหญ่ เออ
บ่ต่ำก็ขีดหนึ่งอ่ะตัวแม่ตัวนี้สุดยอดเลยอ่ะ คักคัก ไอ้เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงไว้ก่อนครับมันเต็ม เบิ่งผลงานจับอึ่งหมักของเรารอบแรก โอ้โห พี่น้องเลย บ่ขาดสองโลดอกมั้ง เผาล้วนๆครับอึ่งเผาล้วนๆเลย มันจะได้สามสี่โลเลยจี
ขาบอู้ตกใจหมด
ตกใจหมด ตะขาบ
ฟันมาฟันมา ตาก็เล่งแต่อึ่งโอ้
ไม่ใช่เลย
นู่นนู่นนู่นไปนู่นนู่นนู่น
อึ่งมักคูหนึ่ง โอ้บางตัวนี้ยังห่วง ค้างยังนั่นอยู่ โอ้ยอยู่จุ่มกันเลยครับ อ้าวหมาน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  โอ้โหตัวหนึ่งเพิ่ง
ตัวนี้ก็เออ
ตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ โอ้ยนี่แม่ไข่ครับ มาโอ้แม่ไข่ครับ มา ตัวผู้กับตัวงามๆครับ ตัวแม่ครับ เขาคู่ครับ ในน้ำอันนี้คู่ในน้ำนะ ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นไปมา จับอึ่งมักกันต่อครับ โอ้โห บ่าวสอนตัวแม่อึ่งน้องนี่ครับใหญ่ดี เห็นไหมพี่น้อง มันหมักครับมันหมัก นี่ นี่บ่ได้ใส่ไฟอีกอันหนึ่งซอยเด้อครับเพราะไฟนั่นอยู่กับแม่น้องน็อตเนาะ เบา มาจับผู้เดียวครับให้แม่น้องน็อตพักก่อน ฟัง ตัวนึง ตัวนี้ตัวเดียวครับ ตัวผู้กับตัวแม่นี่หูตัวแม่พี่น้อง นี่ครับ อีกหนึ่งคู่ ต้องตาดีๆครับพี่น้อง อันอันนี้ตัวผู้ตัวเดียวครับ ว่าแมนๆนะครับนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่นะครับ อู้อู้ฝากกันอีกคู่นึง เบิ่งครับเบิ่งกันจะจะอึ้งหมักอึ้งหมักฝั่งครับเข้าคู่เนาะ สองคู่เลย โอ้คุณครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ อันนี้หมักบ่นี่โอ้อันนี้ตัวผู้ตัวเดียว ภาพอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องช่วงนี้ โอ้ ปาดคุณ แวบๆครับ หาน้องตัวก็ได้คู่ใหม่ๆครับกำลังสิขึ้นมามักนี่ ต้องตาดีมากๆเลยครับ แม่นบ่บุญ อืมแม่นบ่ครับแม่นบ่ โอ้โห โอ้อีกคู่นึงอ่ะ เออสามคู่ด้วยครับตรงนี้โอ้โห สุดยอดสุดยอด แป๊บเดียวครับเห็นว่าเพราะว่ามันได้เทละสองเนาะ อันนี้มักอยู่ข้างน้ำเลย ตัวเดียว อีกคู่นึงครับ มักคักมักเนี่ย อือหือ เบิ่งอันนี้ครับ
เต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือ บ่ได้เอาแนวใส่มา แม่ไข่ น้องเบิ่งคู่นี่ครับกระโดดขึ้นมาหาถุงเขานี่ โอ้โหครับพี่น้องเบิ่งอึ้งสองคู่นี่มาจังไดเนี่ย เนี่ยคู่หนึ่งพี่น้อง โอ้โห โอ้ยสองคู่เลยครับ คู่หนึ่งเห็นแบบๆอยู่นี่ ไปแล้วมั้งพี่น้องโอ้ครับ สองคู่เลยพี่น้อง โอ้โหครับ
อ่ะสรุปผลงานจ้า
ผลงานเนาะอันนี้ของ ลูกพี่รอง
โอ้โห
โอ้โห สิบโลมาขาดครับ อันนี้ของอันนี้เอาของเขาก่อน อันนี้ของเขา สองอันนี้ นายสิบกว่า
นี่ของบ่าวเพชร
นี่ของบ่าวเพชร
กับเจ๊แต่โอ้โห
โอ้ ของเฮ็ดอย่างที่ออกก่อน โอ้เอาฮอตเฉียด
เจ๊กระแต เจ๊กระแต
เดี๋ยวของบ่าวเพชรอีกได้เนี่ย
ปัดโท
เต็มตะแกรงเลยไหม จังอยู่ครับมือนี่เข้าไม้ได้ถึกอยู่เราก็อึ้งตัวใหญ่มาก เรื่องของบ่าวบอยมัน
ไม่ไม่เดียว
โอ้ พวกขาดเก็บแปดโลครับ ยอดสุดยอด คลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
หมานอยู่ เยี่ยม เยี่ยมกลับบ้าน <laughs> ผลงานเทใส่กระมังแล้ว กระมังยักษ์เด้นี่
ผลงานที่ใส่กระมังแล้วครับ
เอายก ฮึบ
สุดยอดครับ มึง แม่นี่สองขีดครับสั่งมึงแล้ว <laughs> นะครับอึ้งเนี่ยจะมีเจ้าของเรียบร้อยครับเจ้าน้อยเขาก็สิคัดแยกระหว่างไข่
โอ้
กับบ่ไข่เนาะแม่ค้าเพิ่นมารับครับก็ขออภัยสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยาก กิน <laughs> แบบให้บ่าวส่งนะครับมันส่งบ่ได้อีหลีเนาะขนส่งพี่น้องถ้าพี่น้องมารับเอง อาจจะได้ครับถ้าถ้าสั่งจองเนาะ แต่ถ้าให้บ่าวส่งนี่ส่งบ่ได้ครับขนส่งนี่โอ้
ขนส่งอยู่ไกลพี่น้องเราไม่สะดวก
ส่งอยู่ไกลขนส่งแย่มากเนาะพี่น้องเนาะมันบ่สะดวกเนาะ ประมาณนี้แหละครับคลิปเขา สิบบวกแน่นอนครับมื้อนี้สุดยอด